ในเวลานี้ไม่มีอะไรจะดีกว่าการเปิดดูรายการที่ฮาที่สุดในประเทศไทยกับ Hollywood Game Night Thailand เมื่อนายฝรั่งอารมณ์ดีวิลลี่แมคอินทอชขอจัดปาร์ตี้ที่มีแต่ความบันเทิงไปกับเหล่าศิลปินดาราที่พร้อมจะมอบความหรรษาแบบจัดหนักจัดเต็ม และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้านได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสน บาท ก่อนจะเข้าไปสังสรรค์เฮฮาในบ้านของนายฝรั่งเหล่าซุปตาและทีมงานทุกท่านก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิดตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัดรับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนครับ และในวันนี้มวลความฮาจะก่อตัวขึ้นด้วยเหล่าซุปตาฝีปากจัดจ้านทีมแรกนักร้องตัวท็อปเสียงคุณภาพนำทีมโดยศิลปินหน้าหล่อคารมดีนนทนนท์
เป็นวันปันบะ
มีใจบอกคอยเป่าคนจะอีแล้ว
เพลงอะไรเนี่ยคนคนนี้ไปไม่ไกล
ตัวแม่แห่งความคลั่งรักออฟปองศักดิ์
ตำรวจตำรวจทำอะไร
จับจับ
มีคำหนึ่งจับ
จับกุ้งเหรอกุ้งเหรอ
จับกุ้งถูกต้อง
จับกุ้งจับกุ้ง
นักร้องหุ่นอบอุ่นเสียงทรงพลังโดมจารุวัฒน์
เออเขียวเสวยน้ำดอกไม้
อ้าวหมดเวลา
ปะทะกับแก๊งซุปตาที่มาทำให้ทุกคนขำกระจายนำทีมโดยดีว่ารุ่นใหญ่สายฮาตั๊กสิริพร
คำทับศัพท์ภาษาจีน
ฮะ อ่ะอีหอมมาแทงเลยอ่ะอีหอมมาแทงเลย
ชนีอินดี้ราชินีเงินแสนดีเจต้นหอมศกุนตลา
ค่ายแม่ชื่ออะไรนะ
ลีลาเรคคอร์ด
และคิดดีถ้าเกิดไปอยู่ค่ายแม่ไม่ชื่อหอม
ดีเจรุ่นเก่าเขย่าวงการไก่สมพล
ถ้าเป็นคุยนี่ไม่ต้องใช้ไมค์ก็เสียงเพี้ยนได้
อะไรคะ อะไรคะ สวัสดีจ้า
คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
ว้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีทุกคน อ้าวตามสบายเลยนั่งได้เลยนี่คือรายการที่ฮาที่สุดในโลก Hollywood Game Night Thailand วันนี้รอเลยนะครับขากรรไกรของคุณจะขยับกัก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 นะฮะเพราะวันนี้ตลกมากนะครับ ปลิดออกมานิด
เลยเหรอเดี๋ยวจะ
กลัวกลัวไม่ใช่น้ำที่ปิดนะเซ่ เป็นน้ำลายเป็นน้ำลาย
วันนี้เหล่าซุปตาของเราจะมาแข่งขันเพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้ อาจจะกลับบ้านพร้อมเงินหนึ่งแสนบาท และแน่นอนถ้าอยากได้วงดนตรีในตำนานของเราซีสมาย วันนี้ปาร์ตี้ที่เรียกว่าเชือดเฉือนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับมีนักร้องมานะฮะแล้วก็มี
ดีว่า
นี่ดีว่า ดีว่าก็มาเหมือนกัน
กล้ากล้าเนาะ
อันนี้
ดีว่าดีว่าดีเว้ย
และและอันนี้ดีซ่านดีซ่าน
ต้อนรับทีมแรกของเรานะครับคุณไก่สมพลคุณตั๊กสิริพรและดีเจต้นหอม วันนี้นะฮะแรงเราเต็มที่ไหม
เต็มที่ฮะ
ดูน้องๆคิดว่าไปไหวไหมรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่นให้เด็กมันดูค่ะเดี๋ยวจะเล่นให้เด็กมันดูค่ะ
นี่
เออกูชอบคนมั่นใจ
เล่นให้เด็กมันดู นะฮะ หัวหน้าทีมครับดูนี่
โอ้ย
คุณเซฟ เดี๋ยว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 เซฟยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
ครับผม
เตรียมตัวนะ เปิดหน้าให้เขาดู ปิดปิดปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแพ้ทำหนวดแพ้ทำหนวด อ๋อใจเย็นเหรอแพ้ทำหนวดแพ้ทำหนวด
เฮ้ยเป็นคนเดียวที่ไม่เปิดแมส
พี่ลี่เขาเขามีหนวดด้วยอ่ะเห็นหนวดแล้วอยากเอาตู้เย็นให้เขาล้างจังเลยอ่ะ
ครับ เออเซฟทำอาชีพอะไรครับ
เอ่อเป็น graphic design ครับ
graphic design
ใช่ครับทำพวกอ่าทำพวกสิ่งพิมพ์แล้วก็เป็นแบบออกแบบอ่า สื่อภายในองค์กรอะไรเงี้ยครับ
โอ้นี่นะนี่คือผลงานของเขาทั้งหมดนะฮะ
โอ้ เฮ้ย
ดูดิฮะ
โอ้สุดยอด
นี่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 เขาทำด้วยซันไลฟ์ทำป่ะอ๋อไม่ได้ทำอ่ะเฮ้ย หนึ่งแสนบาทได้ไปเอาไปทำอะไรครับ
เอ่อจะเอาไปต่อยอดธุรกิจครับเปิดสตูดิโอเล็กๆของตัวเองครับ
รับงาน
ใช่ครับ
ออกแบบอะไรอย่างนี้สมมติดารามีสินค้าให้คุณ
โอ้ได้เลยครับยินดีเลยครับ
เออ
แพงไหมถามอย่างเดียว แพงไหมถามอย่างเดียวแพงไหม
แพงไหม
เอ่อไม่แพงครับผม
เราจ่ายเป็นตัวได้ไหม
อันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องคุยกันนอกรอบได้ครับ
เออ <laughs> ต้อนรับทีมที่สองของเรานะครับคุณนนท์คุณโดมและคุณออฟ เอาละมาแล้วเฮ้ยนนท์เวลาคุณแฮชแท็กทีไรอ่ะโอ้โหแฟนคลับตามกันเยอะแยะมากมาย
ครับ
ทุกครั้งที่คุณมารายการนี้โอ้โหเรตติ้งขึ้นสูงมากเลย
อืม
คุณคิดแฮชแท็กให้กับ Hollywood Game Night Thailand หน่อยดิ
คือคือจริงๆการที่มาออก Hollywood Game Night เนี่ยคือในปีหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสออกรายการดีๆเยอะเพราะฉะนั้นกลัวกลัวว่ามันจะเริ่มรู้สึกไร้ค่าเกินไปก็เลยต้องมาหาอะไรที่ไม่ดีออกบ้าง
ครับ นี่ คุณผู้ชมได้ยินไหมได้ยินชัดเจนไหมว่าเขาชมรายการเราเออเอาชมต่อชมต่อ
เพราะนั้น เพราะนั้นแฮชแท็กวันนี้ที่ผมจะจะวางไว้แล้วนะก็คือ Hollywood Game Night นะดู Hollywood Game Night ดูไก่หาวดีกว่าดูไก่หาวดีกว่า
โอ้โห โอ้โห มึงเอ้ยเพื่อจะพิมพ์ผิดผมขึ้นกราฟิกให้อย่างนี้
รู้แล้วว่าไอ้หอยมันเอาของใครมาเล่น เอาคนนี้มาเล่นตลอด
ขึ้นตรงนี้เหรอขึ้นตรงนี้เรื่อยๆนะฮะก็อย่าลืมแชร์แฮชแท็กนี้กันเข้าไปเยอะๆนะครับผมและไก่จะหาวกันทั้งประเทศ ตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยรายการมีอะไรต่ออะไรคุณจะออกเพลงมีอะไร
ใช่ครับตอนนี้ก็มีรายการออนไลน์ด้วยอะไรครับใช่ช่วงนี้แล้วก็ทำเพลงครับ
รายการออนไลน์ติดตามยังไง
เอ่อช่อง YouTube ก็ได้ครับทางกูเดย์
YouTube นี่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 
ขึ้นไปแล้ว ใช่โอ้ทำงานกับจินตนาการเยอะเหมือนกันนะ ใช่แล้วก็
พี่พี่เยอะตั้งแต่ตั้งแต่มันถูกกฎหมายเนี่ยโอ้โหพี่เคี้ยวแหลกเลยอะ
ผมก็ว่าทำไมวันนั้นไปแวะซื้อเจอสิบล้อไม่พอเจอพี่วิลลี่จอดอยู่ด้วย
อ่ะผมโดมครับมีอะไรอัปเดตกันบ้าง
ตอนนี้ทำค่ายเพลงอยู่ครับผม ขึ้นได้เลยครับ Lit Entertainment ครับ ขึ้นเลยครับ Lit Entertainment อย่างนี้ครับ
หานักร้องหรือเปล่า
ได้ขอสักหนึ่งท่อนครับดีว่า
โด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 
บอกจะอยู่ค่ายไง
ค่ายแม่ชื่ออะไรนะ
ลีลาเรคคอร์ด
ศิลปินใครนะ
เมธาฟ้าแวบๆ แล้วในค่ายแม่มีแต่ศิลปินผู้ชายแม่อยากได้ศิลปินผู้หญิงเป็นสักคนหนึ่งลูกอะลูกแม่อยากได้ให้ลูกช่วยไปเจิมไปเปิดเป็นตัวแรกเบอร์แรก
เมธาฟ้าแวบ
แล้วก็เอ่อเอ่อตุยรถตู้
ตุยรถตู้
แล้วก็เต๋าเต๋าติงตอง
เต๋าติงตอง
ไม่มีผู้ชาย
แม่ติดต่ออีเป็กกี้แล้วกันนะ
แม่ถ้างั้นเดี๋ยวผมฝากเพื่อนผมด้วย
น้องใครอะใคร
ชื่อพุ่ง พินาศพุ่ง พินาศ
แล้วคิดดิถ้าเกิดไปอยู่ค่ายแม่ชื่อหอมโปเหรอ
โอ้ย
เปลี่ยนลูกต้องเปลี่ยนเพราะลูกชื่อหอมอยู่แล้ว
หอมอะหอม
หอมอยู่แล้วพออยู่เป็นนักร้องต้องเปลี่ยนไปอีกชื่อหนึ่ง
เป็นอะไรแม่
โยนีสีชมพูลูกโยนีสีชมพูลูก
เฮ้ยชอบอ่ะออกทีวีได้ปะวะขอเถอะขอเถอะ
เอาเขาบอกเทปนี้ออนในคุกนี่เหรอ
เล่นกันเข้าไปเอ้าของคุณอ๊อฟมาฮะตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มีน้ำปลาร้าแล้วก็เออเป็นแบบส้มอบแห้งครับ
สองอย่างเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โห
จากแบรนด์ออฟปองครับ
ขอบคุณฮะก็ต้องสั่งซื้อกันนะฮะ
อร่อยมากเขาเอาไปอบแต่ขอตินิดเดียว
ทำไมอ่ะ
ส้มของหนูกีบเล็กมาซื้อของของหอม
โอ้กีบเบลอเลย
เท่านี้โอ้โห เท่านี้
ประธานโทษได้รถเต่าหรือว่า
อบกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
สงพูดตรงนี้สงสารผู้แข่งขันจากทางบ้านมากๆนะฮะ
โอ้สนใจอบส้มไหมลูก
หัวหน้าทีมของพวกคุณครับคุณเอิญ คุณเอิญทำอาชีพอะไรจ้าคุณเอิญ
เป็นครูสอนร้องเพลงค่ะ
โอ้นี่อยู่กับอยู่กับนักร้องเลย
ดีใจมากได้อยู่กับทีมนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆชื่นชมผลงานทุกคนมาแบบทุกคนร้องเพลงทุกคนมาหมดแล้วสอนเพลงทุกคนมาหมดแล้ว ก็เลยฝากตัวสอนด้วยนะคะ
ได้พี่จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ได้เลย
น่ารักอย่างนี้นี่ลูกศิษย์มีจีบบ้างไหม
ลูกศิษย์เหรอคะจริงปกติเป็นเด็กแต่ก็มีที่แบบว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่มีบ้าง
ผู้ปกครองก็คือพ่อเด็กก็
ไม่ไม่พ่อเด็กไม่เอาพ่อ
พ่อเด็ก เหตุผลเหตุผลตายแล้วมีลูกลูกไปเรียนไปเรียนร้องเพลง ไปเรียนร้องเพลง
น้องเหรอน้องสวยนะเนี่ย
นี่ นะฮะสอนปกติแล้วเอิญสอนแต่เด็กๆอย่างเดียวเหรอ
ชอบสอนเด็กมากกว่าเพราะว่าชอบอยู่กับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสอนที่ไหนสอนที่ไหน
ปกติสอนที่ยามาฮ่าค่ะ
ที่ยามาฮ่า
แต่จริงๆสอนแบบมาเรื่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็มีค่ะ
คือปกติเวลาสอนสอนเนี่ยอยู่กันเยอะๆหรือว่าอยู่กันแค่ครูกับศิษย์
ครูกับนักเรียนสองคนค่ะ
private private
ลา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 
แต่ว่าออฟมีประสบการณ์ในการร้องเพลงมาตั้งหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเรียนกับออฟก็ได้นะ
จริงหรือเปล่า
แถมให้ด้วย
อันเนี้ยร้องเนี่ยร้องกับเอิญเนี่ยลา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 ร้องกับออฟเนี่ยโอ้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 ย
แต่แต่ว่าไปเรียนกับพี่ออฟดีนะเพื่อนผมเคยไปเรียนกับพี่ออฟออกมาบอกว่าเนี่ยร้องเพลงเสียวดีทุกรอบเลยร้องเพลงเสียวดีทุกรอบเลย
เสียงเสียงดี
เสียงดี
เสียงดี
เสียง
หนึ่งแสนบาทจะไปทำอะไรเอิญ
อยากเอาไปต่อยอดทำ YouTube ค่ะ
ทำ YouTube
ใช่
สอนสอนร้องเพลงใน YouTube
ก็อาจจะหลายๆแนวไลฟ์สไตล์ด้วยอะไรด้วย
อ่าโอเคขอให้โชคดี happy กับลูกทีมไหมครับ
happy มากเลยค่ะดีใจเป็นไอดอลทุกคน
นี่ถ้ามีอีเมโลดี้มานี่สบายเลยนะเซตนี้อ่ะนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วเตรียมตัวจะประกวดนางงามแล้ว
พูดจาดีนะน้องน้องเขาพูดจาดีนะชื่ออะไรนะลูก
เอิญค่ะ
นี่ดูตัวอย่างเวลาเขาพูดพูดอย่างเงี้ยดูตัวอย่างสิ
ใจเย็นๆสิพี่ไก่
โมโหจะจับทำผัวซะเลย
เริ่มเกมแรกกันเลยที่เราคุ้นเคยครับเกมใบ้ระเบิด ใครที่ขาดความเสียวมานานนะครับแนะนำเกมนี้คู่แรกครับมาเลยครับคุณนนท์คุณไก่ครับ
เอ้าเราเลยเหรอ
ไก่อะไรนั่นชื่อนนท์นะนนท์
รู้ฉันรู้จักเขาเขาเป็นนักร้อง The Voice
อ๋อ
เขาเป็นนักร้องเดี่ยวด้วยค่ะ
อ๋อนี่คือใคร
มีส่งของให้ ใส่เอาไว้เพื่อจะได้แบบว่าพอมันระเบิดปุ๊บเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรเข้าตาเรา หมวดหมู่ที่จัดมาให้พี่ไก่เลยคือสิ่งที่คนชอบแอบดูอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยไปเห็นมาเตรียมตัว
ครับ
เริ่ม
ตั้งสติดี
ๆนี่ไงเวลากด เอ ที เอ็ม จะใส่อะไร ถูกต้องครับ
เวลาเราเราอยากรู้คำตอบก่อนเราต้องไปอ่านอะไร
คำตอบเอาเฉลย
เฉลยถูกต้องดันไป
นี่ใส่อยู่ข้างใน
วิ่งไงไง โทรศัพท์โทรศัพท์เร็วเข้าแอบดูโทรศัพท์แอบดูกางเกงใน
มีพี่แล้วมี
น้อง
มีผัวแล้วมี
เมีย
รวมกัน
น้องเมีย
น้องเมียถูกต้องกันไป
อันนี้เลยเวลาเราเรียนเสร็จปั๊บจะจบปั๊บเราต้องทำอะไรที่ต้องทำกันหลายคนเพื่อเพื่อจะเข้าโรงเรียนต่อไป
เออสอบสอบสอบข้อสอบ
ข้อสอบถูกต้องข้อสอบ
เจ็บไหมนะ
แล้วเป็นคนมากๆนะหยิบมาสองอัน
ดีนะโดนมือไม่โดนซ่วมนะซ่วมระเบิด
อ๋อนี่คือเวลาแบบชุลมุนอาหยิบสองอันเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วเวลาที่ไปซาวน่าญี่ปุ่นอาหยิบสองอันไหม
ทุกมือ
อ่ะ ทางนี้แพ้ไปนะครับทางคุณนนท์ได้ไปสามคะแนนกับที่
นี่ตั้งแต่มาเล่นเกมมาไม่เคยได้คะแนนน้อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ไม่เคยเลย
ใช่
ยังไม่เคยนี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
คู่ต่อไปเลยครับคุณโดมคุณตั๊กครับเจอกัน
นะครับแม่
สู้ๆครับ
ได้
ฝั่งนี้ได้เล่นก่อนล้วงก่อนเพราะว่าระเบิดฝั่งนั้นนะฮะและนี่ก็คือหมวดหมู่ใหม่ที่เราเตรียมไว้ให้คุณนั่นคือคำทับศัพท์ภาษาจีน
ฮะ
เฮ้ย
โอ้อ่ะอีหอมมาแทงเลยอ่ะอีหอมมาแทงเลย
มันภาษาจีนเราใช้กันทุกวันมันจะมีภาษาจีนที่มันอยู่ในเมืองไทยอ่ะซะจนเราคุ้นเคยแล้ว
ภาษาจีนเหรอ
เตรียมตัวนะครับโดม เริ่ม
อุ้ยอุ้ยเออเออที่มันเป็นเออ ลงไอ้ศพอะที่ฝังศพอะ
เออห่วงจุ้ยห่วงจุ้ยห่วงซุย
ห่วง
ห่วงซุย
ห่วงซุยถูกต้องเดินไปเดินไป
ยากมากเลยว่ะ
เออเออเวลาแบบผู้ผู้ผู้ชายจะทำให้ผู้หญิงไง
มองไม่เห็นอ๋อ เจอเรื่องที่มันไม่ดีอะเฮงแบบโชคไม่ดี
สวย
สวยสวยสวยใช่ครับสวยใช่ครับ
เออถ้าเกิดว่าลูกจะไปเอาเนี่ยเอเช่าร้านนี้ต่อลูกต้อง
เสงเสง
เสงถูกต้องเดินไป
เออ กาแฟแล้วก็มีอะไรเขาเรียกอะไรชาแล้วก็มีอะไรอีก
ชาชักชาซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยว
จ่ายให้
จ่ายให้เขาเรียกอะไร
ชาจ่ายจ่ายจ่ายตั้งตั้งตั้งเงิน
เออน้ำสีดำๆอ่ะที่มันเป็นแบบ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงถูกต้อง
เออเออ แกงส้มเลยแกงส้มเลย
แกงส้มปลาแซ่แป๊ะซะ
แป๊ะซะ เก่งแกงส้มปลาแซะแป๊ะซะด้วย เป็นเมนูยาวมาก
ชื่อแกงเหรอ
ฝั่งนี้โดนระเบิดไปนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนไปสามคะแนน
เก่งมากลูก
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
เก่งมากหอมเก่งมาก
เดี๋ยวคุณดูอันนี้แล้วกันครับมาครับคุณอ๊อฟครับคุณต้นหอมเจอกัน
เจอกัน
ให้ล้วงก่อนนะแล้วค่อยปุ้งนะอย่าปุ้งคามือนะ
อันนี้ซีเรียสแล้วนะเพราะคะแนนมันมันเริ่มเสมอกันแล้ว สามสาม เพราะฉะนั้นหมวดของคุณคือ สิ่งที่อมได้ พอนะคุณต้นหอม เริ่มไปหยิบเลย
หอมเลยเร็วหอมเลยเร็ว
วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
จันทร์
ถูกต้อง
อันนี้อะไรนี่อะไร
หัวนม
ไม่ไม่ไม่
หน้าอก
เด็กอม
นมนมจุกนม
จุกนมถูกต้อง
เสก
น้ำมนต์
น้ำมนต์ถูกต้อง สูบ
อ่ามีแม่แล้วมี
ลูก
ลูก
ลูกลูก
ลูกอมถูกต้อง ลูกอมอมได้ครับ
อ๋อที่ออฟมีอ่ะ
ไข่
สองลูกไข่
ไข่ถูกต้องครับ
ออนได้เหรอครับ
อ๋อ
อมยิ้ม
ถูกต้อง
อมยิ้มถูกต้อง
เลีย
ลูกอม
ไอติมถูกต้อง
สวัสดีไหว้มนต์สวดมนต์
ไอ้พา
อมพระอมพระ
นี่อะไร
มือ
มือ โอ้
เส้นยาแดงเส้นยาแดง
เก่งมากค่ะ
เส้นยาแดงผ่าแปดถ้าตะกี้ไม่ดันออกไปนี่ระเบิดฝั่งเราเลยนะ
ขอโทษนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ลืมใส่แว่นทีมงานไม่ทักท้วง
ไม่เป็นไรครับรอดมาอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นได้ไปห้าคะแนน หัวหน้าทีมบ้างครับคุณคุณเซฟกับคุณเอิญครับเตรียมตัวมาเจอกันครับสองคนนี้ เห็นวิธีการเล่นแล้วนะฮะว่าทำยังไงนะครับหมวดของพวกคุณคือสิ่งที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า มีอะไรบ้างอยู่ในตู้เสื้อผ้าเริ่ม
ที่ที่ที่เราสวมที่เราสวม
แว่น
แว่นตา
แว่นตาถูกต้องดันไปครับดันไป
ไลแมนไลแมนอยู่ในตู้
ไลแมนอยู่ในตู้เสื้อผ้าด้วย
อันนี้ดูเวลา
นาฬิกาถูกต้องดันไป
รัดเอวรัดเอว
เข็มขัดถูกต้องดันไป
ยามยาม
ที่มันน่ากลัวน่ากลัวบินได้สีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะสัตว์น่ากลัวน่ากลัว
แมงสาบ
แมงสาบถูกต้อง
ใส่ไว้ข้างในครับใส่ไว้ข้างใน
กางเกงในถูกต้อง
เออผู้หญิงใส่อะไร
ยกชั้นใน
ยกทรงถูกต้องดันไป
อ่าเวลาผมเปียกทำอะไรครับ
ได้ผมได้ผมผม
ได้ป่าผมถูกต้องดันไป อ่ะกลับที่ได้ครับระเบิดฝั่งคุณเอิญนะครับฝั่งนี้ได้ไปสี่คะแนน ดูท่าทางแล้วฝั่งนี้เริ่มได้เปรียบเลยนะนำไปก่อน สิบสองต่อสาม นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาปราบเซียนนักร้องกันกับดีเจนะครับด้วยไมค์เพี้ยนๆฮะดูซิว่าพวกเขาจะร้องกันได้หรือไม่นะครับเพลงเพราะไมค์เพี้ยนสักครู่เดียว
ก็เกมใบ้ระเบิดเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบตื่นเต้นมากมันทั้งต้องใช้แบบไหวพริบรีบ แล้วก็แบบว่ากลัวระเบิดไปด้วยอะไรแบบนี้แต่ว่าเกมเนี้ยเอิญอะโดนระเบิดไป สาม รอบนะคะ ก็เลยแบบแพ้ไปค่ะ ก็เดี๋ยวเอาใจช่วยเอิญในเกมถัดไปละกันนะคะ